สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอ ปอเทือง ในลักษณะที่ทำเป็นผลิตภัณฑ์ เนื่องจากปอเทืองนั้นเป็นพืชที่มี เส้นใย ที่เหนียว นะ จึงสนิยม นะครับ เอาเส้นใยนั้นไปปั่น เอาเส้นใยนั้นไปทำกระดาษ เมื่อทำกระดาษได้เนี่ยเป็นเส้นใยที่เหนียวที่เรียกว่าปอ ก็สามารถเอามาทำเป็นเส้นใย เสื้อผ้าได้เครื่องนุ่งห่ม ชั้นดี ถ้าทำกระดาษก็เป็นกระดาษอย่างดี เพราะว่ามันเหนียว เช่นกระดาษ เอ สี่ ต่อจากกระดาษเหล่านี้ก็จะเป็น กระดาษที่ทำบรรจุผลิตภัณฑ์ นะเป็นกล่องเป็นลัง แล้วก็เป็น อุปกรณ์ขนาดใหญ่ ที่เป็นบรรจุภัณฑ์ได้ อันนี้คือประโยชน์แท้ๆของปอเทืองด้านการทำผลิตภัณฑ์ใช้สำหรับมนุษย์